สวัสดีครับ มาพบกับผม เต๋อน้อยตู้ด่วนครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งคันใหม่ ของ ตู้ด่วน เบิ่งหน้าเลสนะครับพี่น้อง คันใหม่ <laughs> จัดไฟกระพริบ
หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งมาสั่น กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อม
ออกออกงานมือแรกครับว่านบอกเขาเนี่ย
ออกงานมาแรกแหกมานครับ มันมาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มันเลาะหากินเลาะไก่ว่าด้วยล่ะ
วันนี้เราขายตู้เหมือนเดิม เลาะแถวใกล้บ้าน เป็นกำลังใจให้นำเด้อ เบิ่งรอบคัน
มาแม่ท้ายกินไปนั่น
ครับพี่น้อง คันใหม่ ของ ตู้ด่วน วันนี้ก็ขายตู้เช่นเคย ทำภารกิจเหมือนเดิม พี่น้อง แหกหมานแหกหมาน วันแรก วันแรก ของเดือน ครับพี่น้อง ไปดำหน้า <laughs> ครับพี่น้อง สวยๆ ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่
ยังเจอพี่น้องครับยัง
อ่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เต็มตัวที่รอดแล้วครับมื้อนี้ บายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ